DHA กินแล้วดีต่อทุกวัย DHA ถือเป็นกรดโอเมก้า สาม ที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย มีหน้าที่สำคัญในเรื่องของระบบประสาทและสมองค่ะ DHA พบมากในปลาทะเลน้ำลึก เช่นปลาทูน่า ปลาแซลมอน ปลาแมคเคอเรล หรือว่าปลาทูไทยเรานี่เองค่ะ และยังพบในปลาน้ำจืดที่มีไขมันสูง นั่นก็คือปลาช่อนและปลาสวายค่ะ นอกจากนี้ยังพบได้บ้างในเนื้อสัตว์ต่างๆ และยังพบได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ในไข่แดงของเรานี่เอง จากผลงานวิจัยที่มีการกล่าวอ้างถึงสรรพคุณของ DHA วันนี้นักกำหนดอาหารก็เลยนำสรรพคุณของ DHA มาเล่าให้ฟังกันค่ะ ในกลุ่มแรกนะคะ คือวัยเด็ก DHA จะมีผลต่อการพัฒนาระบบประสาทและสมองของเด็ก ป้องกันการเกิดโรคสมาธิสั้น ในวัยทำงาน DHA จะมีประโยชน์ต่อสมองและตาที่อาจจะทำให้เกิดการเหนื่อยล้าระหว่างการทำงานได้ อีกทั้งยังสามารถป้องกันโรคเครียดหรือความวิตกกังวล จากภาวะการทำงานได้ค่ะ กลุ่มสุดท้ายคือหญิงตั้งครรภ์และหญิงที่ให้นมบุตรค่ะ DHA ถือเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุดเลยในกลุ่มนี้เนื่องจาก DHA สามารถส่งผ่านจากรกและนมแม่ไปสู่พัฒนาการของระบบประสาทและสมองของเด็กได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันและป้องกันการเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนดได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะว่า DHA ถือเป็นอาหารที่มีสรรพคุณเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ หากใครนะคะที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการปรึกษาจากแพทย์หรือเภสัชกร ควรปรึกษาก่อนรับประทานทุกครั้งค่ะ